สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดนะครับว่าไม้แบดราคาแพงเนี่ยเป็นไม้แบดที่ตีดีจริงหรือเปล่านะครับก็อย่างแรกนะครับพี่ขอแบ่งเรทราคาก่อนนะครับว่าไม้แบดราคาแพงของพี่เนี่ยหมายถึงนะครับไม้แบดราคาตั้งแต่ 3,700 บาทขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นของแพงครับอย่างเช่นตัวนี้ของพี่นะครับ 3,990 บาทคิดง่ายๆ 4,000 นะครับแล้วก็เรทในช่วงราคาช่วงกลางเนี่ยตั้งแต่ 3,700 ลงมานะครับจนถึงนะครับ 1,500 นะครับพี่จัดเป็นว่าเป็นราคาเรทของไม้แบดระดับกลางนะครับแล้วถ้าเกิดต่ำกว่า 1,000 นะครับพี่ก็ถือว่าเป็นไม้แบดราคาถูกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของราคานะครับแบตราคาถูกมันก็แบบว่าอะไรได้คุณภาพแบบราคาถูกนะครับเอ็นอะไรก็ธรรมดานะครับก็พอตีได้นะครับพอตีเล่นๆได้นะครับแต่นะครับก็เอาไว้ไปตีแบบอะไรลงสนามหรือลงแข่งไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดในเรื่องของวัสดุอะไรทุกอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของราคาแพงเนี่ยก็ต้องดีกว่านะครับของราคาถูกอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับอันนี้พูดเลยว่าอย่างไม่ต้องสงสัยแต่นะครับในเรื่องการใช้งานถ้าเกิดคุณตีเล่นๆน่ะคุณก็ไม่จำเป็นต้องลงทุน 4,000 ไงคุณลงทุนแบบ 600-700 ไปตีก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณนะครับต้องการตีดีๆนะครับแบบไปตีคอร์ดนะครับหรือลงแข่งเนี่ยคุณไงคุณก็ต้องใช้แบบตัวนี้นะครับปึ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณภาพการเก็บงานเนี่ยนะครับวัสดุอะไรดีกว่าหมดทุกอย่างครับเนี่ย ด้ามอะไรทุกอย่างนะครับนี่คาร์บอนอะไรทุกอย่างเกรดดีกว่าทุกอย่างนะครับคราวนี้ถามว่าพี่อั้นผมจะต้องลงทุนอะไรจาก700เป็น 4,000 เหรอ คุณไปเล่นตัวกลางๆก็ได้นะครับช่วงระหว่าง 1,500 นะครับถึง 3,700 เนี้ยพี่อั้นถือว่ามันเป็นเรทกลางนะครับซึ่งนะครับทำได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับในกรณีที่เฮ้ยคุณนะครับอาจจะเริ่มจริงจังกับแบดเนี่ยแล้วคุณก็ลองไปตีนะครับกับเพื่อนในก๊วนนะครับตามสนามแบดต่างๆเนี้ยแล้วคุณว่าพี่อั้น 4,000 ผมจ่ายไม่ไหวอ่ะหรือว่าบางรุ่นนะครับ 6-7,000 ก็มีนะครับก็ล่าสุดเพื่อนพี่อั้นก็ไปซื้ออะไรตัว 4,700 มานะครับก็ตัวนั้นนะของวิกเตอร์นะครับก็อันนั้นเขามีฐานะนะครับแต่สำหรับคนยังไม่ค่อยมีฐานะแล้วอยากตีเล่นๆน่ะแล้วอยากได้คุณภาพดีๆคุณก็ไปซื้อรุ่นพวกแบรนด์รองนะครับก็อย่างตัวเนี้ย ก็มันมีแบรนด์รองหลายรุ่นนะอย่างเช่นพวก VS อย่างเช่นพวกคอมปุอะไรเงี้ยพวกแบรนด์ที่ไม่ดังนะครับที่เรทพันกว่าบาทเงี้ยอันนี้ของพี่อันเนี่ย 1,990 นะครับ พี่อันก็ให้ คนลองไปดูอ่ะลองตีนี่ไม่ต้องพูดมากเขาลองตีดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถามมาให้เท่าไหร่ก็บอกให้ 2,500 นะครับ ตัวนี้ 2,000 นะจ๊ะก็ให้ราคา 2,500 ดังนั้นนะครับบางคนก็ให้ 2,700 นะครับประมาณนี้ดังนั้นนะครับคุณจะเห็นได้เลยครับว่าถ้าเกิดคุณนะครับไปซื้อนะครับเรทกลางอ่ะ คุณก็จะได้แบบอะไรประหยัดกว่านะครับในราคาที่ถ้าเกิดเทียบกับของที่มันแบรนด์ดังๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของวัสดุในเรื่องของการตีอ่ะมันก็ยังสู้ตัวแพงๆไม่ได้นะอย่างเช่นในตัวคอมปูตัวนี้พี่ท่านบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยเหมือนกับมันไปลอกตัวหนึ่งมานะครับของแบรนด์ดังในราคา 5,000 บาทแต่มันทำ 2,000 ไงคุณภาพนะครับก็จะอยู่ที่เท่าไหร่วะนะครับอยู่ที่ เอาตรงๆนะได้ประมาณ 85% นะครับ 85% เท่ากับ 2,000 5,000 นะครับเท่ากับ100อ่ะคุณคิดดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณซีเรียสว่าพี่อั้นผมต้องเอาคุณภาพ100จ่าย 5,000 ไป นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ 2,000 นะครับ 85 คุณก็ลดคุณภาพอะไรมันก็ได้ครับรวมถึงนะครับในเรทช่วงต่ำกว่า 3,700 เนี่ยนะครับ ถึง 1,500 นะพี่เห็นบางคนเฮ้ยบางคนก็ใช้ไอ้ตัวละเท่าไหร่วะ 2,500 หรือ 2,900 นะฮะอยู่นะครับหรือ 3,300 อยู่เงี้ยบางคนก็ไปชอบตัวละ 1,990 นะอ่ะอย่างพวกแบรนด์ใหม่ๆครับอย่างเช่นพวก VS หรือคอมปูพี่ยังก็เห็นนะ ก็มีนะครับก็บอกว่าตีเข้ามือมากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดในช่วงที่เรทกลางที่ระหว่าง 1,500 ถึง 3,700 เนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องรสนิยมนะครับเพราะว่าคุณภาพก็พอๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่นะครับถ้าเกิดคุณมีมากกว่า 3,700 นะครับ ไปเล่นตัวแพงๆนะครับ ไปเล่นพวกโต้ตลับพวกนี้เฮ้ยมันจะได้คาร์บอนอะไร แล้วก็วัสดุที่มันเก็บงานดีกว่าคาร์บอนที่ดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับของที่มันราคาต่างกัน2เท่าไอเนี่ยตัวเดียวซื้อเนี่ยได้2ตัวดูแค่ดูแค่ขอบแค่ตาไก่ก็ได้ครับว่าเฮ้ยการเก็บงานที่ดีกว่านะครับเนี่ยดูถึงเฟรมเห็นไหมเฟรม รวมถึงสีอะไรเฟรมด้วยเนี่ยเห็นไหม คุณภาพความหนานะครับก็จะดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยพูดตรงๆก็คือว่ายังไงนะครับของแพงก็ตีดีกว่าแน่นอนเพียงแต่ว่าคุณจะต้องยอมจ่ายเงินขนาดนั้นหรือเปล่าอย่างที่ท่านพูดอะนะครับ 5,000 นะเท่ากับ100 2,000 เท่ากับ85คุณก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ยิ่งในช่วงกลางๆที่ต่ำกว่า 3,700 จนถึง 1,590 เนี้ยมันก็จะเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยขึ้นอยู่กับรสนิยมไปแล้วนะขึ้นอยู่รสนิยมแล้วไม้ แบตเกรดกลางๆนี่กลายเป็นเรื่องรสนิยมเลยนะเพราะว่าของบางทีนะครับ ล่าสุดยี่ห้ออะไรว่าตัวนั้น 1,400 มั้ง 2,400 มั้ง จำไม่ได้ว่า 2,400 หรือ 2,500 นะเพิ่งออกมาใหม่นะครับแล้วเพื่อนไปตีว่าเฮ้ยมันไอ้ 2,400 เนี่ยมันตีเข้ามากกว่า 2,900 กับ 3,300 ที่เคยซื้อมาอีกก็มีนะครับเห็นไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรทกลางๆมันเรื่องรสนิยมนะครับแต่นะครับ มากกว่า 3,700 ของเขาดีจริงๆของเขาดีจริงๆเก็บงานละเอียดอะไรละเอียดนะครับโอ้โหของเนี่ยไม่แบบละเอียดมากครับดังนั้นเนี่ยยังไงของแพงก็ตีดีกว่านะครับเพียงแต่ว่านะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ budget ด้วยถ้าเกิดคุณไหวจริงๆอ่ะพี่บอกเลยเฮ้ยไปเล่นของแพงเลยไปเล่นของแพงครับแล้วก็เล่นไม้ที่เข้ากับสไตล์ของคุณครับก็จะตีดีกว่านะครับก็แต่ว่าขึ้นอยู่กับ budget เนาะโอเคครับถ้าจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ